สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้จะมาพบกับคลิปรายเดือนของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ มาดูกันว่าในรอบเดือนภาพรวมของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยภาพรวมเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเรื่องราวให้วิตกกังวลใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานในเรื่องเงินนะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรัก ในภาพรวมจากที่เห็นเนี่ยบอกได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีภาระหนักหนา เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาและกฎหมายนะคะ แล้วคุณก็มีเรื่องราวที่จะต้องคอยแบกรับดูแลคนในครอบครัวหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณน่ะเคยทำมาแล้วในอดีต แต่จนตอนนี้คือมันยังไม่สามารถแล้วเสร็จได้นะคะ ในเรื่องงานเดือนสิงหาคมบอกได้เลยว่าคุณน่ะจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่าถามว่าคุณน่ะผ่านไปได้ไหม คุณผ่านไปได้นะคะ คุณมีการเอาตัวรอดการพลิกแพลงเก่ง เสียอย่างเดียวคือถ้าเกิดคุณคิดมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างนะคะ ถ้าหากคุณเชื่อว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่เก่ง เป็นคนที่ไม่มีความสามารถ แล้วคุณยังมัวแต่วิตกกังวลนะ มองในเรื่องราวต่างๆแบบนี้ คุณก็จะเรียกว่าอะไร เชื่อว่าตัวคุณน่ะไม่เก่ง เชื่อว่าตัวคุณน่ะไม่สามารถทำอะไรได้ คุณไม่สมบูรณ์ คุณไม่มีความพร้อมนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวคุณน่ะมีความพร้อม มีโอกาสเข้ามาค่อนข้างเยอะ บางทีโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันมาในรูปแบบที่ว่าคุณต้องเหนื่อยหนัก คุณต้องเหนื่อยหนัก คุณต้องแบบ ทำไมมันรู้สึกมันยากเหลือเกินกว่าจะแบบว่าผ่านมาได้แต่ละอย่าง คุณอยากจะทิ้งภาระทั้งหมดหนี แล้วหนีออกไปนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหม ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศักดิ์ศรีและมีความรับผิดชอบมากนะคะ ชาวราศีสิงห์ ถึงแม้คุณจะอยากหนีสุดท้ายอ่ะ คุณก็ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ คุณก็ทำไม่ได้ เพราะคุณรู้สึกได้ว่าภาพลักษณ์คุณจะไม่ดีนะ คุณจะถูกมองไม่ดี คุณรับไม่ได้ ชาวราศีสิงห์ แต่บอกได้ว่า ถ้าเกิดคุณน่ะ ค่อยๆทำนะ แล้วมีอะไรก็พูดก็บอกก็กล่าวนะ ตามตรง แล้วคุณจะสามารถสำเร็จได้อย่างที่ต้องการนะคะ อะไรก็ตามถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะ ทำต่อไปได้แล้วอ่ะคุณก็แค่ อย่า ดื้อรั้นต้องบอกว่าอย่าดื้อรั้นดันทุรังพอที่จะทำต่อไปถ้าเกิดมันไม่ใช่ วิธีนี้มันไม่โอเคคุณก็แค่ เลือกหาทางอื่นใหม่อย่าจมกับเรื่องเดิมๆแบบคนนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยน้ำมันหกไปแล้วนะคะ แล้วก็มันไม่สามารถตักขึ้นมาได้แล้วทั้งๆที่จริงๆก็มีสะพานอยู่นะคะคุณก็แค่หยิบแก้วนะคะแล้วก็ตักน้ำในลำธารแล้วหันมาดูแก้วที่เหลืออีก2หลังเนี่ยแล้วคุณก็เดินตามออกไปแค่นี้คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้แล้วแต่เพียงแต่ว่าติดอยู่ที่สภาพจิตใจคุณเท่านั้นแหละ สภาพจิตใจคุณห่อเหี่ยวมากกำลังใจคุณไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ใครที่แบบ สะกิดคุณนิดนึงเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณไปหมด ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลนะแต่ภายในคุณเนี่ยหวั่นไหวง่ายนะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับ การเงิน เดือนนี้นะคะขอเสริมอีกนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เดือนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมงานจะทำเรื่องให้คุณวิตกกังวลใจ และอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีนะคะ มันจะมีการผิดพลาดง่ายถ้าเกิดคุณมัวแต่ รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้พอถึงเวลาคุณอ่านจริงๆอ่ะ คุณจะพลาดแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางคุณสบายๆคุณมีสมาธิในการทำนะ แล้วมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรก็ตามแต่ในเรื่องเอกสารนะคะแล้วรายงานหัวหน้านะหัวหน้าพร้อมที่จะไฟให้คุณนะคะแต่คุณน่ะ ต้องกล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆ บอกตรงๆนะคะอย่าหนีอย่าทำอะไรลับหลังเนี่ยหัวหน้าคุณน่ะเห็นอย่างเงี้ย แต่เขาสู้ตายเลยนะบอกเลยว่าเขาช่วยเหลือคุณเต็มที่ นะคะส่วนลูกน้องเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะลาออกจากงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คุณ มีเรื่องอะไรที่ลูกน้องคุณดูแลอยู่ ก็พยายามนะคะเรียนรู้จากเขาให้เยอะๆถามเขามาให้เยอะๆนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆเขาออกเนี่ย คุณ จะไม่สามารถตามงานกับเขาได้นะแต่ถามว่าเขากล้าที่จะไปออกไปหรือยังบอกเลยว่าเขายังมีความเป็นห่วงคุณอยู่นะ เขาก็เลยยังอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วก็จะตัดสินใจอะไรก็ คำนึงถึงเรื่องราวต่างๆที่จะตามมาให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่เงินคุณค่อนข้างที่จะ ตึงมือนะคะชาวราศีสิงห์ เพราะว่า ด้วยภาระค่าใช้จ่ายทั้งหลายที่เข้ามาเนี่ย ค่อนข้างเยอะ แล้ว ส่วนค่ารับเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้น้อยกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะคะคุณก็เลยพยายามที่จะยื้อให้ ทุกอย่าง มัน balance พอที่จะ สามารถไกล่เกลี่ยให้ไปแบบ ไปกันได้ทุกเจ้าแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะแต่ก็ยังดีกว่าคุณไม่ประนีประนอมอะไรกับเขาเลยนะ ถ้าเกิดคุณไปประนีประนอมกับลูกหนี้ของคุณนะคะ จะทำให้เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณหนีคุณ ไม่บอกความจริง กับเขา ว่าตอนนี้คุณติดขัดปัญหาอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย เขาก็จะพยายามทวงคุณและจะทำให้คุณรู้สึกกดดันอึดอัดเครียดนะคะดังนั้นแล้วอ่ะ ยอมที่จะรับความจริงว่าคุณมี เรื่องอะไร มีปัญหาอะไรติดขัดในเรื่องการเงินเลยทำให้คุณ ไม่สามารถชำระหนี้ให้เขาได้หรือตัวคุณน่ะ มีเงินไม่พอใช้ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องเงินตรงนี้ได้ ระวัง การใช้เงินเกี่ยวกับ อุปกรณ์ทั้งหลายในการทำงาน หรือการดูแลนะคะตัวเอง จะทำให้ตัวคุณฟุ่มเฟือยกับตรงนี้ได้เยอะมากด้วยแล้วคุณเป็นคนที่ชอบแอบซื้ออะไรเข้ามานะ พอคุณแอบซื้ออะไรเข้ามาปั๊บเนี่ย อีกอย่าง คนอื่นนะไม่รู้แต่พอคุณมารู้อีกทีอ่ะคุณไม่ได้คิดให้มันรอบคอบอ่ะการเงินคุณก็เลยฝืดแบบนี้นะ การเงินคุณจะฝืดแบบนี้แล้วคุณก็จะมารู้สึกเสียใจภายหลังด้วยเพราะว่าของที่ได้มาคุณภาพอ่ะ มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด นะคะ คุณภาพอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีอะไรปิดบังอยู่นะ เนี่ย แถมแพงอีกต่างหากไม่สมราคาเลยคุณก็เลยรู้สึกได้ว่าพอซื้อมาปุ๊บเสียดายเงินดังนั้นแล้วช่วงเดือนนี้พยายามนะคะอย่าใช้เงินซื้ออะไรที่แบบมันไม่จำเป็นจะดีกว่าเพราะว่า อุปกรณ์ที่ได้มามันจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดโดยเฉพาะเกี่ยวกับเสื้อผ้า และรองเท้า หรือกางเกงในการเดินทางนะคะ ในเรื่อง การเงินไปแล้วก็จะเป็นในเรื่องความรักนะคะ การเงินขอเสริมอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดคุณมีการกู้ยืมเอกสารสัญญาอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับธนาคารเกี่ยวกับแบงค์นะคะ คุณจะกู้ได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ก็พยายามรองรับ หาทางรองรับเพิ่มให้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะ ทำงานทำการลงทุนอะไรในช่วงนี้บอกได้เลยว่า ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี นะคะ พยายามลดความใจร้อนความเอาแต่ใจของตัวคุณเองลงนะ จะดีกว่า อีกอย่างมองโลกบนความเป็นจริงในเรื่องการเงิน ใช้ ใช้ความสามารถ ที่ตัวคุณมีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพลิกแพลงในเรื่อง ต่างๆ การเขียนบทประพันธ์ การพูดจาที่ สามารถเป็นตัวเชื่อมทำเงิน หรือสร้างรายได้ได้เนี่ย การดูแลเยียวยาความรู้สึกคนอื่นได้เนี่ย มันจะช่วยสร้างเงินให้คุณได้มากกว่านะคะ ดังนั้นแล้วก็ ลองกลับไปทบทวนดูนะว่าตัวเองมีความสามารถอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ฉลาด ตัวคุณเป็นคนที่หลักแหลม และตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความอดทนสูงด้วย แต่บางทีคุณก็จะรู้สึกรำคาญนิดนึง ถ้ามีใครมาระบายในเรื่องความเศร้า มากนักนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้นะคะ มาต่อกันที่เรื่องความรักนะคะ คนโสด ของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเท่าไหร่นะคะ คุณพร้อมที่จะลุยกับเรื่องงานและก็การทำมาหากินมากกว่านะคะ คนโสด เพราะว่าตัวคุณน่ะยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคนเก่าที่คุณยังลืมไม่ได้ และคนใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ย ก็เลยยังไม่กล้า ที่จะเข้ามา เพราะว่าเขาก็จะดูทรงอยู่ว่า คุณน่ะจะเอายังไง คุณยังมีความระลึกหวนถึงคนเก่าอยู่ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดต่างๆอยู่นะคะ คนโสด ดังนั้นแล้ว หากคุณน่ะ ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีเนาะ เดี๋ยวถึงวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อยู่ กับตัวเองได้ มีความสุขด้วยตัวเองได้ แล้วคุณไม่มีการวิตกกังวลหรือคิดถึงคนเก่าของคุณแล้วอ่ะ คุณก็จะเจอคนที่ดีเข้ามานะคะ ส่วน คนที่จะเข้ามาตอนนี้รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ มีแผลเก่าในอดีตเกี่ยวกับ ความรักของเขามาเหมือนกัน และอีกอย่างในเรื่องสถานะ ทางการเงินที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้ตัวคุณทั้งสองคนเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจรับกันเท่าไหร่ถึงแม้เขาจะแอบมองคุณอยู่ แต่เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาอะไม่สมศักดิ์ศรีกับคุณเลย หรือคุณน่ะเทียบกับตัวเขาไม่ได้เลย คุณก็เลย รู้สึกได้ว่าได้แต่แอบรักแอบมองจะมีความสุขมากกว่านะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใน เดือนสิงหาคมนี้ความสัมพันธ์ก็ยัง ไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ มันจะยังมีเรื่องอะไรที่รู้สึกปิดบังและอึดอัดกันอยู่ การที่คุณ กับเขาจะมาเจอกันในช่วงเดือนนี้ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการคุมเข้ม มีกฎระเบียบแบบแผนเยอะ ดังนั้นแล้วคุณก็เลยจะเจอกันทางออนไลน์ซะมากกว่า ทำให้มีความคิดถึงความ อยากพูดอยากคุยกันเยอะแต่คุณก็ยังมีความระแวงว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าอย่าว่าแต่คุณระแวงเขาก็ระแวงค่ะว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ปิดบังลับหลังเขาอยู่ที่ยังบอกไม่หมด มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจว่า จะเอายังไงกับคุณดี นะคะ แล้วตัวคุณก็ทำตัวเองที่ไม่ชัดเจนด้วย มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ก็เลย ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้นะคะ ก็ขอให้ศึกษาดูกันให้ดี มากๆก่อนคุณต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดคุณจะคบกับคนคนนี้คุณจะรับนิสัยเขาได้ไหม ยอมรับได้ไหมว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะจะเกิดการระแวง หึงหวงหรือมีเรื่องที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะทำให้ คุณสองคนเนี่ยมองหน้ากันไม่ค่อยติดและอีกอย่างคือเขาช่วงนี้แฟนของคุณน่ะ หรือสามีของคุณน่ะ ก็จะมีเรื่องราวให้เครียดให้ทุกข์ให้วิตกกังวลใจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วคุณก็เป็นห่วงแต่คุณก็ไม่ได้ไปมีการพูดจาหวานหูหรือ กอดปลอบใจเขาหรืออย่างไร คุณก็ได้แต่แบบเหมือนหันไปมองแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะปลอบเขายังไงนะคะทางที่ดีเนี่ยกอดกันเยอะๆ บอกรักกันมากๆนะคะแล้วก็ ดูแลใส่ใจกันนะคะ แล้วมันจะช่วยให้ความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ย ดีขึ้น ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันอย่าทะเลาะกันนะคะไม่ใช่อย่าทะเลาะกันเรียกว่าทะเลาะกันแหละอย่าพยายามเอาชนะกันเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณเอาชนะกันปุ๊บนะมันจะถึงจุดที่ ถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเลิกลากับเขาคุณก็พยายาม อย่าทำอะไรปิดบังบอกเขาตรงๆพูดจากันดีๆใจเย็นๆนะคะบอกตามความจริงถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่คุณทำผิดหรือ ตัวเขาทำผิด ต่างคนถ้าเกิดต่างให้อภัยกันได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็จะยังจับมือกันไปได้นะคะถ้ามันไม่ได้แบบหนักหนาถึงขั้นแบบเป็นเรื่องของมือที่3หรือ อะไรที่แบบ ผิดศีลธรรม ก็ ดูลองพิจารณากันดูนะคะว่าคุณสองคนจะเอายังไงกันต่อไปในเรื่องความรักเนาะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้นะ ชาวราศีสิงห์ให้ระวังเรื่องความเครียดเรื่องความวิตกกังวลง่ายเกี่ยวกับ การเสพ ข่าวต่างๆหรือรับรู้เรื่องราวต่างๆในเรื่องภาระเรื่องความงานการงานการเงินไหนจะเรื่องแบบการบริหารทั้งหลายต่างๆอีกความกดดันทุกอย่างอีกจากเจ้านายจากลูกน้องที่ลาออกไปมันก็เลยทำให้คุณสะสมสั่งสมได้ มันจะกลายเกิดเป็นความภาวะซึมเศร้าขึ้นมาได้นะคะ หรือความเครียดสะสมโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัวเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณลองหา อะไรที่เป็นธรรมชาติบำบัดหรือสถานที่ที่ อยู่กับธรรมชาติ หลบหลีกผู้คนกับปัญหาวุ่นวายต่างๆที่เข้ามา แล้ว อยู่กับตัวเอง บอกรักตัวเอง กอดตัวเอง ให้มากๆ กอดพ่อแม่ กอดกับคนที่ตัวเองรักเยอะๆ แล้วก็กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจะช่วยทำให้ สุขภาพจิตของคุณดีขึ้นได้ ความช่วยเหลือที่คุณจะต้องขอเนี่ย ก็คือขอจากคนที่คุณรักอะค่ะ ขอในเรื่องที่เขาทำให้คุณได้ ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถเขานะ แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าในสิ่งที่เขาอะทำให้คุณอะมันเกิดจากความรักตัวคุณมีคุณค่านะคะ ดังนั้นแล้วสุขภาพของคุณเดือนนี้บอกเลยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายที่มาจากความเครียดเนาะ และอีกอย่างบ้านก็ค่อนข้างที่จะแสงสว่างไม่เพียงพอ อึมครึม ก็พยายามแก้ไขให้มันดีนะคะ จะได้ช่วยให้สุขภาพจิตเนี่ยดีขึ้นได้ อะไรที่มันเสีย อะไรที่มันพังแล้ว ก็เคลียร์มันออกไปนะคะ หน้าบ้านก็ ติดไฟให้สว่างไสวจัดให้มันดูดีสวยงาม อะไรที่รกๆก็ทิ้งไปนะคะ กลางบ้าน กับท้ายบ้านถ้าเกิดมีน้ำรั่วน้ำซึมก็แก้ไขมันให้เรียบร้อยเนาะ จะช่วยให้คุณน่ะ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีขึ้น ภูมิใจในฝีมือตัวเองนะคะ เพราะคุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีฝีมือของตัวเองเนี่ย ดี ฝีมือคุณเก่งมากเลย เพียงแต่ว่าตัวคุณยังรู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่มั่นใจอะไรเลยว่าฝีมือที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันจะสร้างงานสร้างเงินสร้างอนาคตคุณได้ยังไง ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำนะ คุณก็ไม่มีทางรู้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ ของเหล่านางฟ้านะคะ ต้องการสื่อสารอะไรกับชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้บ้างนะคะ มาดูซิว่าเหล่านางฟ้าจะให้กำลังใจคุณว่าอย่างไรนะคะ มาดูซิไหนไหนไหน มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะเนี่ย จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากการที่ว่า เนี่ยเหล่านางฟ้าซอนย่าท่านบอกว่า สิ่งที่คุณน่ะกำลังทำอยู่นะ คุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่สำเร็จ ยังไงคุณก็สำเร็จ แล้วตัวคุณนะ เชื่อมั่นว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีคนรัก ไม่ว่ายังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็รักคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด คุณเครียดหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ฝากความเครียดความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยไว้กับท่านนะคะ แล้วก็พยายามสวดมนต์ไม่ใช่สวดมนต์เรียกว่าอะไรอยู่กับธรรมชาติเห็นไหมอย่างที่บอกว่าคุณควรที่จะอยู่กับธรรมชาติหลีกหนีจากความรู้สึกที่ มันไม่โอเคนะคะทั้งหลายนั่งสมาธิ หรือฟังเสียงจากข้างในในการตัดสินใจทำอะไรถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยังหา จุดมุ่งหมายของตัวเองไม่เจอเนาะให้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยช่วยเปิดทางช่วยชี้ทางให้คุณนะคะให้มองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะคะและไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นะ บอกเลยนะคะชาวราศีสิงห์อย่าท้อนะคะ อย่าท้อนะเนี่ยอย่าท้อ ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ย มันดีแล้วเห็นไหมคะมันดีแล้วนะ พอมันดีแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดผลที่เจริญงอกงามแต่ว่าตอนนี้คุณแค่ท้อเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันยังมาไม่ชัดมาไม่ครบ มาไม่ครบ เนี่ย มาไม่ครบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสภาพเป็นแบบนี้สะบักสะบอมเหลือเกินทั้งที่คุณก็ทำอะไรไปเยอะแล้วเหนื่อยมามากแล้วทำมามากแล้วเนี่ยทำทุกอย่างเต็มไปหมดเลย อยากบอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ทั้งหลายเนี่ย กำลังจะมาถึงแน่นอนนะคะถ้าเดือนนี้ไม่มานะ จะมาเห็นผลในเดือนหน้ามองว่าจะเห็นผลตั้งแต่กลางเดือนนะคะ กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะ กลางเดือนสิงหาคม ก็ราวๆประมาณวันที่10กว่า 8 9 10 ประมาณนี้นะคะ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดสิ่งทุกอย่างกำลังจะมานะคะยังไงก็ขอให้ ชาวราศีสิงห์มีความสุขมากๆและปลอดพ้นจากโควิดนะคะอย่าวิตกกังวลเยอะนะถ้าคุณอยากหาย หรือคุณไม่ติดโควิดนะ บอกได้เลยว่าคุณแค่ทำจิตให้มีนิ่งให้มีสมาธิพลังจากจิตใจของคุณทั้งหลายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ปัดเป่าเรื่องราวที่ไม่ดีออกไปนะ เห็นไหมมองโลกในแง่บวกดึงพลังบวกเข้ามานะคะไม่ว่ายังไงคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนที่มีคนรักอยู่เสมอนะคะ ปาฏิหาริย์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณและจิตใจของคุณนะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้านะสวัสดีค่ะ